เป็นอีกหนึ่งคู่รักซุปตาร์ที่ใครหลายๆคนจับตามองมากที่สุดนะคะสำหรับคู่ของญาญ่ากับณเดชน์เพราะดูเหมือนว่าตอนนี้ความรักของทั้งคู่จะสุกงอมหอมหวานจนหลายคนต่างลุ้นว่าคู่นี้จะได้ฤกษ์งามยามดีในการแต่งงานเมื่อไหร่เพราะว่าบรรดาเพื่อนรอบตัวก็ทยอยควงแขนกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปแล้วหลายคู่ล่าสุดนะคะทางอินสตาแกรมของโพลีพลัสก็มีการเผยแพร่คลิปช่วงหนึ่งของรายการสามแซ่บที่ทั้งคู่มาเป็นแขกรับเชิญพร้อมเขียนแคปชั่นว่าพี่แบร์ประกาศแต่งญาญ่าเต็มสองหูเต็มคาราเบลแฮชแท็กไทยไว้แล้วค่ะแม่แฮชแท็กตายทั้งสตูแฮชแท็กตายสงบศพสีชมพูโดยภายในคลิปณเดชน์พูดกลางรายการว่าผมเองก็อยากให้มันถึงวันนั้นเร็วๆเหมือนกันวันที่เราจะได้ขอเขาหรือว่าแบบแต่งงานกับเขาอะไรอย่างนี้คือจริงๆก็ต้องบอกแหละว่าจริงๆก็คนนี้แหละครับทำเอาญาญ่าถึงกับร้องว่าโอ้ my god เขินจนตัวล้มไปต่อไม่ไหวเอาหลังแนบกับโซฟากันเลยทีเดียวขณะที่เหล่าสามพิธีกรก็ปรบมือชอบใจทั้งแซวทั้งโห่ร้องด้วยความดีใจซึ่งชมพู่อารยาก็มีการหันไปถามทีมงานด้วยว่าถ่ายไว้หรือเปล่าแน่นอนว่าทีมงานบันทึกนาทีประวัติศาสตร์นี้ไว้เรียบร้อยแล้วทั้งนี้นะคะแฟนๆของณเดชน์กับญาญ่าสามารถติดตามโมเมนต์น่ารักๆและความฟินทั้งหมดได้ในรายการสามแซ่บวันอาทิตย์ที่หกพฤศจิกายนก็คือวันนี้นะคะเวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่องสามค่ะ